สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวร์วันนี้แล้วนะครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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  ครับ วันนี้ ก็จะพาเพื่อนๆ ไปต้มหอยกันนะครับ มีวิธีการและกระบวนการวิธีแกะกันยังไงนะครับ หอยเชอรี่ ไปดูกันเลยครับ มี หอยที่เตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เริ่มกันเลยนะครับ ผม เริ่มจาก ตั้งน้ำก่อนนะครับ เปิดแก๊ส ใส่น้ำ น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ใส่เข้าไป เกลือเล็กน้อย เลือกเกลือสมุทรนะครับ อย่าเลือกเกลือสินเธาว์นะครับ เพราะว่าเกลือสินเธาว์ไม่มีไอโอดีน เลือกเกลือที่มีไอโอดีนนะครับ กินไปจะได้ไม่เป็นเอ๋อ แล้วก็ปิดฝารอเดือดครับ โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วใส่หอยลงไป เดี๋ยวหอยเขาจะคายน้ำออกมาเองนะครับ เดี๋ยวปิดฝาไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนครับ เมื่อผ่านไปประมาณสัก แป๊บหนึ่งนะครับ5 นาที 10 นาทีนะครับ เราก็มา ครับ ดูนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราใส่น้ำไปนิดเดียวนะครับ น้ำในหอยเขาก็จะออกมานะครับ เราก็ใช้กระชอนนะครับ คนๆนะครับ คนๆส่วนระยะเวลาถามว่าต้มนานแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ต้มแค่ดูที่ฝานะครับ อย่าดูเวลาเพราะว่าน้ำบางทีมันก็เราใช้ ปริมาณแก๊สไม่เท่ากันนะครับ ดูที่ฝานะครับ ดูที่หอยฝาเปิดไปว่าใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้เราก็ คนๆไปมั่งครับ คนๆไป แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเอาสะเด็ดน้ำแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นครับ นี่นะครับ ถู จะดู เก้งก้างหน่อยครับเหมือนไม่เป็นมืออาชีพนะครับแต่ว่าอาชีพผมจริงๆผมต้มทีเป็นร้อยร้อยโลนะครับต้มน้อยๆไม่ค่อยมืออาชีพเท่าไหร่ ครับหลังจากเราต้มเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปน็อกน้ำแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราน็อกน้ำเพื่อให้ หอยมันเซ็ตตัวนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อถ้าเรามาแกะเลยมันร้อน ครับเทคนิคก็ถ้าเราต้มนานนะครับ เนื้อหอยเขาก็จะหดนะครับถ้าต้ม ก็คือต้มแค่ฝาหลุด โอเคครับถ้าฝามันไม่หลุดนี่เวลาแกะก็แกะยากครับ สำหรับต่อไปนะครับเราก็มาดูวิธีการแกะหอยกันนะครับว่ากินยังไงนะครับถ้าแกะนาน ถ้าเราต้มนานนี่เราสามารถ แกะง่ายนะครับ ดูนะครับ วิธีการแกะหอยเราจะแกะกันยังไงเพื่อนๆอาจจะใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ modify เห็นไหมเนี่ย ช้อนส้อมนะครับ แกะอย่างนี้ ก็จะมาเป็นรูปแบบนี้นะครับนี่ แต่ผมใช้ นี่นะครับ20 บาท อาวุธคู่ใจ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้ ครับ ก็แกะไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็แกะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมมาลงรายละเอียดนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราแกะรับประทานเองนะครับส่วนไหนมันทานได้ไม่ทานได้นะครับ เห็นไหมเอ่ย จริงๆนี่นะครับลักษณะเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆไอ้ส่วนนี้คือ หนังคอเขานะครับจริงๆขนาดนี้คือถ้าเราทานเองนะครับอันนี้ทานได้หมดเลยนะครับไม่มีพิษนะครับ ทานเองได้หมด ส่วนที่เขาบอกว่า มีพิษหรืออะไรจริงๆก็มันก็ไม่ได้มีพิษนะครับแต่ว่ามันบางคนเขาผิดสำแดงนะครับเอาส่วนไหนออกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆก่อน ให้เพื่อนๆดูเห็นก่อนนะ นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ช้านิดนึง นี่ครับ เห็นกันไหมเอ่ย นี่นะครับ ส่วนนี้นะครับหอยเชอรี่ เขาต้องเอาออกอย่างนี้นะครับ เอาส่วนนี้ออกนะครับ ที่ภาษาเขาจะเรียกว่า ถ้าใครเคยไปขาย เอาตาออกหรือยัง อันนี้นะครับ ภาษาหอยเขาก็จะเรียกว่าตา แต่จริงๆ ส่วนนี้มันคือปากของหอยเชอรี่นะครับ แต่เขาจะพูดว่าตามันส่วนนี้ จริงๆ คือตาของเขานะครับ เนี่ย อันนี้ตา คืออายเขานะครับ อันนี้คือแบบเมาส์เนาะ คือเอาเป็นว่า นั่นแหละ เราแกะแค่ตรงนี้ออก เราก็ทานได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ทานได้เลยหมายถึงว่า เราทานเองนะครับ ถ้าเราจะทำเพื่อการขายนะครับ ทำเพื่อการขายเราก็ต้องใส่ใจด้วยนะครับ เพราะว่า ไปอย่างเงี้ยมันมีเราต้องแกะให้สะอาดกว่านี้นะครับ ซึ่ง เหตุผลก็เพราะว่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราต้องเอาตรงไหนออกมั่งเดี๋ยวแกะใหม่เลยนะครับ ช้าๆนะ ไม่เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวผมแกะให้ดู แกะแบบขายทำไง ปึ๊บ หนึ่งเอาตาออกสำคัญ นี่ เอาตาออก แล้วก็หนังคอต้องดึงออกให้หมดนะครับ ดึงออกไม่หมด นี่นะครับ ที่มันเหลวๆเนี่ย ดึงออกให้หมด แล้วก็อวัยวะเพศเขา ดึงออก แล้วก็ทำให้เกลี้ยงนะครับ อันนี้นะครับ ประมาณนี้เลย เนี่ย คือทำขายอย่าทิ้งหนังคอไว้นะครับ เพราะว่าหนึ่ง ทำไมถึงไม่ให้ทิ้งหนังคอไว้บางท่านอาจจะกลัวน้ำหนักหายเวลาไปขายนะครับ แต่เราต้องใส่ใจไว้นะครับ ก็คือว่าหนึ่ง ถ้าเราไปสภาพมันไม่สวยนะครับมันคืออย่างนี้โอเคนะครับ ถ้าสภาพไม่สวย ความเป็นจริงคือลูกค้าก็ไม่ซื้อของท่านทานนะครับ แล้วก็ ถ้าเรามัวงกติดหนังคอไปนะครับ ไอตัวหนังคอเนี้ย ตัวหนังคอตรงเนี้ยนะครับ ถ้ามันติดไปอ่ะ มันจะทำให้หอยเสียไวมาก ผมเคยให้แม่แกะเนาะ แล้วทีนี้แม่ปล่อยให้แม่แกะแม่แกเสียดายแกทิ้งไว้ สรุปล็อตนั้นผมทิ้งไปประมาณ20 ถุง ไม่ขายเลย เพราะว่า มันจะเสียง่ายแล้วมันมีกลิ่นพอมีกลิ่นปั๊บ ผมไม่ปล่อยให้ลูกค้าเลยนะครับผมวันนั้นก็หมูก็เจริญอาหารเลยครับ เพราะว่าเหลือจากเรากินเนาะ ก็ให้หมูก็เจริญอาหาร ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย แต่ถามว่า บางท่านทำแบบ อันนี้คือผมทำแบบสายกลางนะครับ คือ ทำแบบสายกลางหมายถึงว่า ผมทำแบบโอเคมาตรฐานของผมเป็นประมาณนี้ ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ แต่ผมจะทำให้ดูแบบบางท่านเขาจริงๆเขาทำสะอาดขนาดไหนนะครับ มีนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเพราะผมก็ศึกษามาเยอะ ทำให้ดูนะครับนะครับ อันนี้ตามอาจารย์ท่านบอกมานะครับ ผมไปศึกษามา แต่เขาทำสะอาด แต่ว่ามัน นึกออกไหมมันเป็น100 โลเนาะ100 โลมานั่งทำอย่างนี้มันก็ ผมต้มทีเป็น100 โล ผมก็เลยเดินสายกลางเอาที่มันพอโอเค จะได้ไม่ต้องดราม่ากันด้วยว่า เอ้ยทำไมในคลิปทำไมทำสวยจัง ทำไมขายของจริงทำไมอย่างนี้ แต่มันก็ไม่ขี้เหร่นะครับ อันนี้ผมทำให้ดู ว่าวิธีทำที่เขาทำสะอาดเขาทำไง เขาใช้มีดนะครับ ตัดตรงหนังคอออกเลยปั๊บ ตัดอย่างนี้ ตัดโกนเลยนะครับ แล้วก็ เล็มอุ้ย หอยดิ้น แล้วก็ ปาดตาออก แกะตาออกปั๊บ แล้วก็ตัดหนวดออก ตัดหนวดออก เนี่ยนะครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เนี่ย สะอาดไม่มีหนังคอติดเลยนะครับ อันนี้ แต่อันนี้ที่ฟาร์มไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับ ทางฟาร์ม ทำแค่ นี่ทางฟาร์ม บอกเลยจะได้บอกว่า เดี๋ยวสร้างภาพหรือเปล่าทำสวยๆออกคลิป เวลาขายจริงๆไม่เป็นดังภาพนะครับ นี่ ของทางฟาร์มนะครับ ของฟาร์มจะเน้นแค่ เอาตาออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาหนังคอออก ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวที่ผมเคยบอกว่าหอยเชอรี่นะครับ เป็นหอยที่สะอาดมากนะครับ เรา ประเด็นก็คือว่าที่ผมทำคลิปเนี่ย เพื่อจะสื่อสารว่า ผมว่าหอยเชอรี่เป็นหอยที่สะอาดที่สุดในบรรดาหอยเลยนะครับ ทำไมผมถึงกล่าวอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆลองคิดดูนะครับ หอยอย่างอื่น อันนี้ไม่ใช่การโจมตีกันนะครับ แต่ว่าเป็นการชี้ให้เห็นว่าหอยเชอรี่เป็นหอยที่สะอาด ประการแรกคือ ทำความเข้าใจกันใหม่คือหอยเชอรี่เขาเป็นสัตว์ที่สะอาดรักสะอาดมาก น้ำเสียเขาก็ไม่อยู่ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่กับน้ำเสียได้ แต่การทนกับ สารเคมีเขาก็ทนได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นน้ำเสียหรือน้ำเน่าเขาจะอยู่ไม่ได้ ครับ และอีกประเด็นหนึ่งทำไมเชอรี่ถึงจะสะอาดกว่าหอยชนิดอื่น เพื่อนๆลองคิดตามดูนะครับ หอย อันนี้ผมไม่ได้โจมตีนะครับ หอยขม หอยนา หอยโข่งหอยปัง หอยอย่างอื่น ถ้าเป็นตัวใหญ่อย่างนี้นะครับ ถ้าแกะมาอย่างนี้ก็คือจิ้มน้ำจิ้มเลยนะครับแต่ส่วนหอยเชอรี่นะครับเราแกะหัวมานะครับ อย่างของทางฟาร์มนะครับก็จะล้างอีก 4-5 รอบนะครับล้างจนกว่าน้ำใสคือ อย่างน้อยๆก็คือไม่ต่ำกว่า4รอบนะครับเดี๋ยวถ้าแงะเสร็จเดี๋ยวจะไปดูวิธีการล้างกันแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่า หอยเชอรี่มันเป็นหอยที่สะอาดที่สุดในบรรดาหอย ครับ ครับเพิ่มเติมนิดนึงครับก่อนจะไปล้างพอดี นั่งแกะหอยเนาะ พอดีเหลือบมาเจอพอดี นี่ ของดีของดีเพื่อนๆของดี นี่ ส่วนนี้นะครับถ้าซื้อเป็นหอยแกะจะไม่มีนะครับที่หอยแกะนะครับเพราะว่าพ่อค้าจะเอาออกนะครับ ส่วนนี้ดูชัดๆเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า นี่ครับ เป็นอวัยวะเพศของ หอยเชอรี่นะครับ ของดีที่บอกของดีมันเป็นยาโดปครับดีกว่าน้ำมะพร้าวแน่นอนครับผมลองมาแล้วเฮ้ย แล้วผมก็เผลอกินไปแล้ว คืนนี้เหนื่อยแน่เลย ครับ <coughs> มาดูวิธีการล้างกันนะครับ เราล้างสี่น้ำนะครับอย่างน้อยนะครับ สี่น้ำอย่างน้อยเป็นอย่างน้อย ก็วิธีการล้างก็ล้างกับน้ำเกลือนะครับ ทำมืออย่างนี้เอานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าอันนี้คือเป็นน้ำแรกจริงๆนะครับ ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ที่ผมบอกว่าคือที่ผมกล่าวไปนะครับบอกไปคือไม่ใช่การโจมตีกันนะครับเดี๋ยว เพื่อนๆสมาชิกหอยท่านอื่น ที่เลี้ยงหอยอย่างอื่นนะครับมาลงแขกผมคือผมจะชี้แค่ว่าเชอรี่มันเป็นหอยที่สะอาด แค่นั้นแหละครับเพราะว่า หอยอย่างอื่นเนาะก็คือ ไม่มีหอยไหนที่ต้องแกะมาแล้วมาล้างหัวอย่างเงี้ยผมจะสื่อแค่นั้นแหละแต่ผมอาจจะ สื่อสาร ไม่ค่อยเข้าใจเนาะก็คือผมจะสื่อว่ามีหอยอะไรบ้างที่แกะมาแล้ว มาล้างเฉพาะหัวอย่างนี้อีก4น้ำ5น้ำ นะครับ ก็คือว่า เนี่ยมีแต่เชอรี่เท่าที่ผมคิดดูนะครับมีแต่เชอรี่เท่านั้นแหละ ที่ ผ่านการล้างอย่างนี้นะครับแกะหัวมาเป็นหัวมาล้างอย่างนี้ ส่วนหอยชนิดอื่นก็ถ้าต้มเสร็จก็จิ้ม แค่ออกมาก็จิ้มน้ำจิ้มเลยนะครับไม่ผ่านการล้างอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นการใส่ร้ายหรือโจมตีแต่อย่างใดนะครับ นะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผมก็แวะเข้าไปเรื่องยาโดปแล้วนะครับก็เป็น อะไรล่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับฟังนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ผมไม่ใช่มากระตุ้นตลาดหอยเชอรี่แล้วพูดเองมาลอยๆนะครับ คือจริงๆในบรรดากลุ่มผู้เลี้ยงหอยเขารู้จัก รู้ว่ามันเป็นยาโดปมานานแล้วครับ หลายปีแล้วครับ แต่ แค่ มัน เป็นความรู้ที่อยู่ในกลุ่มแคบๆนะครับ ซึ่งยังไม่มีใครเผยแผ่เนาะผมก็เลยเอามาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับ นี่นะครับเป็นน้ำแรกนะครับนี่ครับ มันจะดำประมาณนี้นะครับ ก็ ล้างไปเรื่อยๆนะครับ ล้างไปจนกว่าน้ำมันจะใสนะครับ คือ เราก็บี้บี้ขยำขยำบี้บี้อย่างเงี้ยนะครับ ล้างเรื่อยๆ ดูว่าไงยังน้ำใสไม่ใส ดูล้างรอบที่4นะครับ ถ้ายังไม่ใสก็ลอง รอบที่5ไปนะครับ โดยปกติแล้วผมก็จะล้างประมาณ 4-5 รอบนะครับ ไม่เคยถึง6รอบ แต่ล้าง4กับ5รอบประมาณนี้ครับ ไม่เคยต่ำกว่า4ครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าเนื้อเขาจะเริ่มขาวแล้วนะครับนี่ ขาวเริ่มสวยแล้ว ล้างไปก็ยิ่งสวยนะครับ ผมวิธีการล้างผมจะล้างกับน้ำ กับ เกลืออย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึงแล้วกันครับ ครับ หลังจากที่ผมล้างเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมล้างไปสีน้ำนะครับโอ้โหเขาก็เนื้อเขาก็จะสวยอย่างนี้แหละครับนี่ เพื่อนๆดูนี่ครับ เนื้อออกมาอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ เนื้อสวยๆขาวๆนะครับ แล้วก็เราจะมาเพิ่มเติมรายละเอียดนิดนึงนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็สำหรับ อันถ้าเรา แกะทานเองนะครับ ขนาดเนี้ยอย่างเงี้ย เราก็ทานเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องพิธีรีตองมาก แต่ถ้าเราทำขายนะครับ ไม่ใช่ล้างเสร็จปุ๊บเราแพ็คใส่ถุงขายเลยนะครับ อันนั้นไม่ได้นะครับ ห้ามเด็ดขาด คือถ้าเราทำขายนะครับ เราจะใส่ถุงขายเร่ขายหรืออะไรก็ตาม เราต้องทำให้ใส่ กระชอนนะครับ ตะแกรงนะครับ ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะครับ แล้วตอนล้างก็ต้องบีบคั้นให้น้ำมันออกก่อนนะครับ ให้น้ำหอยออกนะครับ แล้วก็ ใส่แต่ตะแกรงห้ามให้แบบ เพราะว่าเวลาถ้าเราไม่ล้างเสร็จใหม่ๆปุ๊บเราไปใส่ถุงเลย ทีเนี้ย น้ำหอยเขาจะสะเด็ดน้ำไม่หมด เขาก็จะคายไปอยู่ก้นถุง ซึ่งมันเป็นภาพที่ ผมไม่โอเคนะครับ คือมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะครับ มันเป็นธรรมชาติมันก็ต้องมี แต่ว่าเราพยายามไม่ให้มันมี เพราะมันจะหนึ่งมันทำให้เสียด้วย เราต้องใส่ใจนะครับสำหรับคนที่จะทำการค้ากับหอยเชอรี่ต้องใส่ใจเป็นมากๆนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเขาซื้อหอยเชอรี่เขาไม่รู้หรอกว่าซื้อจาก ฟาร์มไหนอะไรนะครับคือเราต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันทำให้มันมีมาตรฐานใส่ใจมันเพื่อให้ถึง ผู้บริโภคที่โอเคนะครับเราจะได้ทำตลาดกันง่ายๆนะครับไม่ได้ทำตลาดยากนะครับส่วนเรื่องราคานะครับถ้าของเรามันมีคุณภาพนะครับเรื่องราคาลูกค้าก็ไม่ได้เกี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าเราอย่างสมมุติเราเอาของไม่ดีไปขายนะครับเขากินทีเดียวทีเนี้ยเขาไม่สนใจว่าฟาร์มไหน หอยเชอรี่ของฟาร์มไหนหรือของร้านไหนนะครับเขาก็จะตีความว่า เคยกินแล้วหอยเชอรี่ไม่อร่อยเลย อะไรเงี้ย เวลาเราไปขายเราขายเป็นอาชีพต่อไปเราก็จะขายยากเพราะว่าลูกค้าเบื่อ ลูกค้ามีความรู้สึกไม่ดีกับหอยนะครับ แล้วก็เทคนิคเพิ่มเติมนะครับหลังจากล้างเสร็จนะครับถ้าใครต้องการให้นิ่มนะครับก็เอาไปแช่กับน้ำโซดานะครับโซดาที่ทานกับเหล้านะครับเอามาแช่ไว้สัก15นาทีก็จะทำให้เนื้อนุ่มนะครับ เนื้อนุ่มขึ้นแล้วก็ส่วนใครที่ชอบแบบกรุบๆมันๆกรุบๆหน่อยนะครับเนื้อแข็งๆหน่อยก็ โอ้พูดไปก็ อยู่กับหอยเนาะ ขอโทษเด้อ ถ้าใคร ถ้าใคร อยากให้เนื้อกรุบกรอบนะครับ อยากให้เนื้อกรอบๆก็ แช่น้ำส้มสายชูนะครับ แช่ไว้แล้วเนื้อเขาจะกรอบนะครับ บางท่านก็จะใช้เบกกิ้งโซดานะครับ แต่ เบก กิ้งโซดาแช่ก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ลองมาทุกวิธีแล้วครับแต่ที่ผมทำขายผมทำ original ผมไม่ใช่อะไรผมล้างน้ำเกลือแล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ถึงมือลูกค้าเลยครับส่วนลูกค้าก็จะแนะนำให้ใส่โซดา มันนิ่มจริงนะครับ อร่อยอร่อย แล้วก็ตามที่ได้หลุดไปแล้วนะครับเรื่องยาโดปเอยแล้วก็เพื่อนๆอาจจะคิดว่า มัน basic ไปหรือเปล่า หอยเชอรี่อย่างนี้ มัน basic ไปหรือเปล่ามีอย่างอื่นไหม รอติดตามครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะต้มหอยเชอรี่สีทองแล้วมาชิมดูว่า ระหว่างเชอรี่สีทองกับเชอรี่ภูทร รสชาติจะแตกต่างกันยังไง โอ้ย โอ้ยพี่น้องเด้อ กินทุกวัน ไม่เบื่อเลย ครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ สาระดีๆ เกี่ยวกับหอยเชอรี่ยังมีอีกมากมายนะครับ เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ ตอนนี้ดีใจจัง ได้ตังค์เพราะจับหอย ขอบพระคุณครับ มาผม
Không có, không có.
มา
เป็นมาก
แซ่บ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 